วันนี้เป็นต่อจะพามาดูตัวอย่างร้านที่ดีนะครับ ร้านที่ดีขั้นแรกเลยก็คืออยู่ติดถนนนะ เส้นสัญจรหลักของคนโดยทั่วไปนะครับ ทุกคนเข้าถึงร้านนี้ได้ง่าย มีที่จอดรถหน้าร้าน สามารถเข้าถึงร้านได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องไปจอดในซอย ไม่ต้องเข้าไปลึกนะครับ ไม่ต้องเปิด Google Map ขนาดนั้น
เดี๋ยวมาการรีวิวเนาะ
สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้นะครับ ก็คือว่าบรรยากาศชิลมากๆนะครับ สบายมากแต่ละโต๊ะนั่งห่างกันพอสมควรเลยนะ ไม่เบียดเสียดนะครับ โต๊ะกว้างวางอาหารได้ง่าย เสียงดนตรีไม่ดังจนเกินไปนะครับ สามารถคุยงานจีบกันคุยเล่น คุยกับเพื่อนแซวกันเล่นได้ โดยที่ไม่ต้องตะโกนใส่กัน และบรรยากาศดีแบบนี้ทำให้เราผ่อนคลายนะครับ
เขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเดียวของที่คอยยืมมา และมาด้วยน้ำตา เมื่อมันถึงเวลาคืนให้เจ้าของ
อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารนะครับ เมนูมีหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกมากมาย รสชาติของอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญในการทำร้านเหล้าและร้านอาหาร เมื่อลูกค้าเข้ามาแล้วทานอาหาร ไม่ว่าจะถูกหรือแพงขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้ารสชาติไม่ดีก็ถือว่าแพง ถ้ารสชาติดีถึงจะแพงขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ ความพึงพอใจของลูกค้าที่เข้ามาในร้านแล้ว จะมีการกลับมาใช้ซ้ำ เข้ามาใช้บริการร้านซ้ำเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง
ซึ่งก็ ผมก็ลง เรียกว่า เชียงใหม่แล้วพี่ โด่งดังในโซเชียลมีเดีย
อ๋อวันที่แปดจะลงเชียงใหม่หลังจากวันที่แปดได้ไหมอ่ะ
เรามารอฟังน้องเอิญกันดีกว่าครับว่า
และหัวใจที่สำคัญที่สุดนะครับ ขนาดเป็นต่อนั่งโต๊ะหน้าสุดเวทีเลยนะ ติดเวทีเลยนะครับ เสียงยังไม่ดังจนรบกวนเลย เรารู้สึกว่าเสียงเพลงกำลังพอดีนะครับ และเรายังคุยกันรู้เรื่องอยู่นะ แล้ว sound ของร้านนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ จากที่ดูหลายๆร้านมาเป็นต้นนะครับ ร้านนี้ค่อนข้างโอเคเลย การวาง sound การวางเสียงวางลำโพงดีมากๆ
เราไปที่ไหน เจอพบใคร ที่ใจเหมือนในฝัน เราเวลา ที่พาเราพบกัน และเวลา ก็พาเราเจอกัน จะโทรหรือไม่โทร มีกันเวลาจะบอกรัก
บรรยากาศทำเลเครื่องเสียงเมนูอาหารมากมายเยอะแยะแล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือนักดนตรีที่เก่งและวงดนตรีที่เก่งนะครับ ร้านนี้มีสองวงเลยนะ เล่นช่วงหัวค่ำและเล่นช่วงดึกนะครับ มันทำให้ลูกค้าที่เข้ามานั่งนะสามารถนั่งทานอาหารทานข้าวคุยงานกันได้อย่างเพลิดเพลินยาวๆ และแนวทางของเพลงร้านนี้นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดที่ผมจับได้เลยที่รู้เลยเนี่ยก็คือแนวเพลงเขาชัดเจนมากๆนะครับ เป็นเพลงแนวยุค แปดสิ เก้าสิบ ขึ้นมานิดๆนะครับ ก็คือคนที่มาเสพเนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าเพลงแนวนี้แน่นอน ก็จะเป็นการจับกลุ่มลูกค้าได้ถูกจุดนะครับ ลูกค้าก็จะไม่มีวัยรุ่นนะครับ ก็จะมีเป็นคนทำงานวัยทำงานแล้วก็วัยกลางคนขึ้นไปนะครับทำให้มีกำลังในการจ่ายเงินและใช้เงินค่อนข้างสูง เมื่อลูกค้ากลุ่มนี้เข้ามาในร้านประเภทนี้แล้วนะครับ ดนตรีก็จะได้ทิปตามไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคนมาถ่ายรูป มีคนมาถ่ายวิดีโอลงคลิปลงอะไรทำให้เกิดกระแสในโซเชียลขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างของน้องเอ๋ยนะครับ น้องเอิงเอ๋ยท่านนี้นะครับ ก็เป็นนักร้องที่โด่งดังจาก YouTube โดยการที่คลิปของลูกค้านะครับ มาถ่ายหน้าเวทีนะ แล้วก็ลง YouTube โดยที่น้องไม่รู้ตัว และก็ทางร้านเขาไม่รู้ตัวนะครับ เมื่อมีคนเอาคลิปนี้ไปแพร่เผยแพร่นะครับ มีคนชื่นชอบน้องต่างๆนานามากมาย บางคนถึงขั้นบินลัดฟ้านะครับ จากกรุงเทพมหานครเพื่อไปฟังน้องเอิงเอยร้องเพลงที่เชียงราย เมื่อคนเอาคลิปน้องเอยไปเผยแพร่นะครับ ที่ร้องเพลงที่ร้านชิลที่เชียงรายแห่งนี้ ก็เกิดไวรัลต่างๆนานามากมายนะครับ มีบางคนคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์กันนะครับว่า น้องเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับ คุยกันไปคอมเมนต์กันไปคอมเมนต์กันมานะครับ เพราะน้องหน้าเขาค่อนข้างสวยเนาะเขาก็มีคนพูดต่างๆนานานะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ ชื่นชมต่างๆนานาว่าน้องเขา ไม่ใช่คนไทยหรือเปล่า แต่ร้องเพลงไทยได้ชัดมากเพราะมากนะครับ แล้วน้องเขาน่ารักมาก เป็นต่อไปคุยกับน้องมาแล้วนะครับ สรุปคือน้องเขาคือคนไทยนะ คือคนไทยจริงๆเลยนะครับ แล้วน้องเขาร้องเพลงอยู่ร้านนี้ประจำแล้วก็รับงานต่างๆ บ้างนะครับเป็นอีเวนต์ยังไงก็ติดต่อน้องเอิงเอ๋ยได้นะครับ แล้วก็ติดต่อพี่หนึ่งได้เลยนะครับ ฝากร้านชิลที่เชียงรายด้วยนะครับ ร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครได้ผ่านไปนะครับ ไม่ไกลสนามบินไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นต่อ confirm